UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ID ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด LINE55 นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง 20 บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะจ๊ะนิจิคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีลีนั่นเองนะครับ วันนี้มาเริ่มรีวิว collabo กันเลยนั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับเคียวกะนะครับในร่างของ Hyper 140 กันก่อนนะครับ มาดูกันว่าในร่าง 140 เนี่ยนะครับยังมีดีไหมนะครับ ถ้า 140 มีดีเนี่ยนะครับ Hyper Max ก็ถือว่ายังเก่งเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะวันนี้ผมใส่เป็นเกียร์ธรรมดาครับเป็นเกียร์แบบพื้นฐานเลยนะครับแต่มีอัปเกรดธาตุเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นสายว่องไวเนาะมันจะมีไอ้ต้าน skill ไม่ใช่ต้าน skill หลบ skill เดิมอยู่แล้ว 30 บวกกับ 50 ก็เป็น 80 หลบ skill ไม่ได้น่าเกลียดเลยครับแล้วก็ผมใส่ต้าน skill ไปถึง 99% นะครับลดแร่ไปด้วยนี่ก็คือแบบขั้นสุดแล้วนะครับในการเล่นอัปเกรดธาตุก็มีลดแร่ก็มีครับแล้วก็ต้าน skill ก็เยอะพลังโจมตีก็ใส่เข้าไปให้นะครับก็ถือว่าดีเลยนะเกียร์เซตนี้นะ ตัวนี้ครับเป็นตัวสายว่องไวที่ค่อนข้างยืนใกล้ครับ damage ก็พอประมาณนะครับก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับใส่อัปเกรดธาตุไปแล้วก็ถือว่าแรงอยู่นะครับนะ skill แรกของเขาครับเป็น skill buff นะ อมตะครับหลบทักษะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับbuff วิ่งเร็วเนาะ skill ที่2ครับเป็นยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะครับ6วินะครับลดการต้านทักษะในพื้นที่แล้วก็เป็น damage 36 เท่านั่นเองนะครับ skill นี้นะครับค่อนข้างกว้างเลย300 กว่าๆนะครับค่อนข้างกว้างเลยถ้าได้ buff เพิ่มความกว้างเพิ่มเนี่ยก็น่าจะไกลอีก แต่ประเด็นคือมันไม่ทะลุอมตะพอมันไม่ทะลุอมตะปั๊บมันก็จะง่อยๆหน่อยนั่นเองนะครับตาม step เลยเนาะก็ไม่รู้ว่าเป็นนางเอกแท้ๆนะครับแต่ทำไมไม่มีทะลุอมตะนะครับถ้าตัวนี้ทะลุอมตะผมว่าน่าจะใช้ได้นั่นเองนะครับผม skill ครับเป็น skill ใหม่เนาะเป็นความสามารถใหม่นะครับ barrier ทักษะ2ครับติด cooldown 1วินะครับถ้า barrier หายไปจะกลับมาติดอีกภายใน1วินั่นเองนะครับก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับติดเร็วขึ้น ในคำอธิบายของ skill เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราโดน skill ที่มี damage นะครับหรือที่เป็น damage พิษเนี่ยนะครับโล่จะหายไปนะครับแล้วก็จะ cooldown 1วิแล้วจะกลับมาแต่เหมือนปัจจุบันเนี่ยเหมือนมันจะติดแปลกๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแบบมันเป็นเพราะอะไรนะบางทีแบบมันก็ตายไปเลยโดยที่โล่ยังอยู่เลยด้วยซ้ำนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงเนาะนะครับแต่ตามหลักการแล้วที่เขาอธิบายมาเนี่ยนะครับมันต้องรับ damage skill ได้1ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น skill พิษหรือ skill แบบเป็นพลังโจมตีแบบตุ้มเดียวก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเราเจอ skill ที่เป็นการแบบ ให้สถานะนะครับหรือว่าแบบเป็นการเรียกว่าการ stun การเดินถอยหลังใบอะไรพวกนี้นะครับ skill ที่ไม่มี damage เลยนะครับ barrier ทักษะ 2 ก็จะไม่หายไปนะครับต้องมี damage ใส่เข้ามาเนาะ skill นี้มันถึงจะหายไปด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับรีวิวช้าหน่อยแต่ก็มาแน่นอนนะครับผมส่วนร่างของ Ultra ในร่าง Hyper Max กับ 9 ดาวเนี่ยเดี๋ยวรอต่อไปในคลิปหน้าๆนะวันนี้เราอยู่กับ ID หลักกันก่อนนะนะนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปกันเลยฮะนี่เลย มาเคียวกะฮะมาดู damage ความแม่นยำ skill พื้นฐานกันครับ อัพไปเลยนะครับเดี๋ยวลง PVP ด้วยนะครับเพื่อดูความสามารถมันนี่เลยมาแล้ว อามาตะนี่โอ้อย่างเท่ อย่างเท่เลยนี่ แล้วก็อีก skill หนึ่งกระโดดลงมานี่นะครับ skill ดูเหมือนไม่ลึกนะฮะแต่จริงๆแล้ว skill เขาโคตรลึกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือผมไม่รู้ว่าเป็น bug หรือเป็นอะไรนะครับเมื่อกี้นะครับบอสมันทำ damage ใส่ตัว ranger เราแต่โล่มันไม่รับความเสียหายทำไมมันถึงตายไปเลยเมื่อกี้เห็นชัดเจนนะครับเมื่อกี้บอสมันตีใส่ตุ้มเดียวอะตายไปเลยครับทั้งที่แบบโล่มันยังอยู่นะครับจริงๆแล้วโล่เนี่ยมันสามารถบล็อกความเสียหายได้แบบ 100% เลย1ครั้ง แต่ว่าทำไมมันถึงแบบยังตายอยู่ในทีเดียวอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับความสามารถนี้เนาะมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมคนถึงไม่อยากเปิด collabo รอบนี้ก็ได้เพราะขนาดความสามารถมันยังแปลกๆเลยนั่นเองนะครับ มันควรจะรับ damage skill ได้1รอบนะครับก่อนที่มันจะตายแต่เนี่ยตายทั้งที่แบบตายทั้งที่โล่มันยังอยู่นะครับอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ ไปกันต่อฮะมา ความแม่นยำ skill เป็นยังไงบ้าง โชว์ไม่โดนใครเลยโอเคความแม่นยำ skill ของเขา โอ้โหอ่ะโดนน่าจะโดนตีโจมตีปกติไปด้วยเมื่อกี้ damage ก็พอประมาณครับใส่อัปเกรดธาตุแล้วก็จริงๆแล้วใส่อัปเกรดธาตุเนี่ยมันควรจะหมดหลอดเอาแล้ว เทนกะมาแย่งซีน จริงๆแล้ว damage มันควรจะหมดหลอดนะครับแต่ว่ามันก็นะมันยังไม่ max ด้วยนั่นเองนะครับเนาะมันก็จะได้ประมาณนี้แหละถ้า max ก็ damage ก็คือหมดหลอด damage ล้นเหลือนะ นี่แต่พอไม่ทะลุอมตะครับเล่นใน stage PVP เนี่ยเล่นยากมากครับตัวนี้ใน guild raid นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่มันมีลดต้าน skill ถึง 60% เลยเนี่ยนะครับเล่นในตัว guild raid ได้แน่นอนพี่ลดต้าน skill ของบอสอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าผมก็ลองใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะมันก็ไม่เห็นจะช่วย <laughs> อันนี้คือพูดตรงๆกันเลยมันก็ไม่เห็นจะช่วยเลยอ่ะมันแบบมันมาแนวเดียวกันกับ3ทหารเสือเลยตัวนี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบโอ้ยคุณพระคุณเจ้าครับทำมาทำไมก็ไม่รู้นะครับดูแบบดูอ่อนมากๆนะครับรอบนี้น่าจะขายเกียร์เป็นหลักนะ แต่ตัวละครเราก็ต้องหาแบบ หาวิธีใช้มันเนาะบางทีมันอาจจะมีวิธีใช้อยู่นะครับที่เราสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับเห็นพี่ DK แบบทำคลิปบอกใช่ไหมเขาบอกว่าใช้ในหอคอยได้ก็อาจจะใช้ได้ด้วยนะครับใครอยากเก็บไปใช้ในด่านนั้นก็ใช้ได้เนาะ เอาล่ะไปดูใน PVP กันบ้างนั่นเองนะครับไปดู PVP กันเลยว่า น้องจะสามารถยืนทนทาน damage ของใครได้บ้างนั่นเองนะครับตอนนี้ผมอยู่ในลีกเพชร1ต้นสัปดาห์นะครับเพชร1ต้นสัปดาห์แถมเป็นลีกที่เรียกได้ว่าเป็น master นะครับก็เรียกเป็น master นะครับเพราะเพชร1ตอนรีมาแล้วเนี่ยก็คือ master ก่อนที่จะรีนั่นเองนะครับทีมก็จะตึงทั้งเกียร์ทั้ง combo มาดูซิว่าเราจะสามารถเอาชนะศัตรูได้บ้างไหมนั่นเองนะครับโอ้โหเจอ stun ด้วย สล็อตโอ้โหบาร็อก9ดาว max จัดเต็มครับไทจิด้วยมา สู้ฮะสู้สู้สู้ไป เราเอาเอเลน final season ออกนะครับแล้วก็เอาตัวเคียวกะเข้ามาแทนเนาะ มาดูซิว่าเคียวกะจะรับ damage skill ได้บ้างไหมนะครับแต่แน่นอนครับความเปราะบางเนี่ยก็สายว่องไวอะนะครับมันก็ค่อนข้างบางเลยแต่ที่แปลกๆก็คือมันหลบ skill ไม่ได้เนี่ยสินะครับประเด็นคือมัน คือเราใส่ไปหลบ80เนี่ยมันควรจะหลบได้ครับแต่มันคือมันหลบไม่ได้ <laughs> อันนี้คือเป็นอะไรที่งงแบบงงอ่ะ มันอย่างน้อยมันควรจะหลบ skill ได้ครับอย่างเงี้ยนะครับคือแบบยืนรับทุก skill เลยนะครับสำหรับตัวเคียวกะ อันเนี้ยเดินมา1ตัวแล้วฮะ เนี่ยไอ้แม่โดนสล็อต stun แบบยาวๆเลยนะโดนผลักไปตายไปแล้ว และแถมเป็นธาตุไฟด้วยนะ พอเป็นธาตุไฟปั๊บโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับธาตุพอเป็นธาตุไฟปั๊บเจอเลมผลักทีเดียวก็ตายแล้ว ธาตุไฟนะครับเจออัลเบโดเจอไมกี้กระโดดเหยียบหัวเนี่ยคือเละเทะฮะบอกเลยเละแบบ เละเป็นโจ๊กเลยนั่นเองนะ โอ้โห ตึงอ่ะ <laughs> คือตายไปแล้วนะครับยืนแทบไม่ได้เลยเนาะ หาทีมต่อไปครับอ่ะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่ก็มันเป็นร่างแบบ อะไรนะมันเป็นร่างแค่140นี่พี่จะเอาอะไรกับมันมากอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าใจได้นะ อ่ะแต่ว่าถ้าตัวละครมันมีดีจริงๆอ่ะ140มันก็ต้องมีดีฮะนี่เราทดสอบแบบทุกร่างทุกเวลเลย เดี๋ยวก็จะเรียงไปเนาะนะครับเคียวกะเทนกะเดี๋ยวรอรีวิวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะค่อยๆทำคลิปไปแต่ละวันเนาะ เอากดเปลี่ยนทีมไม่ โอ้โหจบแล้ว แล้วกดเปลี่ยนทีมแบบ ผิดอันนี้ผิดจังหวะไปหน่อยนึง โอ้แล้วบอทเวลากด เวลาผมเล่นในคอมเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบอ่อนๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าแบบกดไม่ทันจริงๆนะครับมันแบบมันหลายปุ่มเหลือเกินพยายามที่จะใช้แบบคีย์ลัดก็แล้วนะครับแต่คือแบบบางทีสมองผมกับนิ้วผมมันไม่ประสานงานกันนะทุกคน <laughs> มันไม่ประสานงานกันทีนี้มันก็จะไม่ไปพร้อมกันนะครับนะครับอันนี้คือแบบเป็นตัวผมนะ มันมักจะเป็นอย่างนี้ผมก็เลยจะใช้คีย์ลัดไม่ค่อยได้นะแต่ถ้าเล่นใน iPad เนี่ยเรียกได้ว่าแบบชิวเลย อ่ะนี่ ยืนได้รอบนี้ อ่ะ โอ้โหยมทูตวิ่งมา2ตัวแบบนี้โอ้โหระบายทั้งแถบบากิมาซ้ำเบาล็อกเรียบร้อยตายกันหมด ตายหมดไหม เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ไอ้รอบนี้ยังเห็นหน้าอยู่นี่แต่ก็ยังแบบหลบ skill ไม่ได้อยู่ดี เรียกได้ว่าเปราะบางมากครับตายง่ายแถม skill นี่เรียกได้ว่าแบบ หลบไม่เคยได้เลย โดนลูกไฟตายอีกเรียบร้อยเลย มีติดโล่อยู่ตัวหนึ่งครับตรงนั้นยืนอยู่ โดนเล็มผลักไปหายไปเลย <laughs> แล้ววิ่งกลับมาใหม่ โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มมีโล่เกิดขึ้นมานะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรือมันเป็นอะไรนะครับโล่มันถึงกัน damage ไม่ได้เนาะคือแบบถ้าเล่นใน PVP เนี่ยบางทีเราสังเกตไม่ชัดหรอกว่าแบบเฮ้ยพี่มันอาจจะโดน skill จากแบบหลายๆทีหลายๆตัวหรือเปล่าเพราะว่าแบบเวลาเราเล่น PVP อยู่เนี่ยไอตัว ฝั่งตรงข้ามเนี่ยบางทีมันยืนซ้อนๆกัน 3-4 ตัวเนี่ยมันยิงมาพร้อมกันเนี่ยก็คือแบบโล่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรถูกต้องปะนะครับแต่ว่าแบบ ในตัว collabo ใหม่เนี่ยนะครับความสามารถมันแบบมันโดนทีเดียวแล้วมันหายไปเลยนั่นเองนะครับมันก็เลยน่าสงสัยอยู่เอ๊ะ สรุปแล้ว barrier ทักษะ2เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงกันแน่ นะครับมันไม่เหมือนกับ barrier สมบูรณ์แบบนะ barrier สมบูรณ์แบบนี้มันกันได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่า barrier ทักษะเนี่ยมันกันได้เฉพาะ damage จาก skill เท่านั้นนี่นะครับอันนี้คือเป็นข้อจำกัดของมันเนาะแต่ barrier ทักษะเนี่ยก็คือป้องกันได้ทุกอย่างนั่นเอง แล้วขอพัดไปก่อนแล้วกันชิงความได้เปรียบด้วยการแบบพัดไปให้ถึงหน้าบ้านก่อน เฮลไฟ โอเค อ่ะตอนนี้ค่อนข้างได้เปรียบแล้วถ้าเขาไม่พัดกลับมานี่วิ่งมา2ตัว3ตัวอ่ะ ยืนได้ไหม อ่ะบัฟเอาชนะเลยเอาอะไรกันดิ <laughs> อยู่ๆก็ จังหวะจะชนะง่ายก็ชนะง่ายซะงั้นนะครับอะไรกันนี่อ่ะไปกันต่อฮะในเมื่อมันชนะแล้วเราก็ไปกันต่อเลยฮะเราไม่ต้องพูดเยอะ ช้านมคนไทยข้ามไปก่อนนะครับอีก2ตาเนาะมาดูกันโอ้โหแน่นอนว่าถ้าถามผมว่าพี่ถ้า hyper max ถ้า9ดาวถ้า9ดาว max เนี่ยไปได้ถึงไหนผมก็บอกได้เลยว่ามันไม่น่าจะเกินเพชร1 <laughs> อันนี้คือเราพูดกันแบบตรงๆเลยไม่น่าจะเกินจริงๆไม่น่าจะเกินเพชร1โอ้โหแล้วโอ้โห คนนี้ผู้ร่ำรวย ความสามารถดีจัด โอ้โหต่อต้านหยุดเวลา3ตัว คุณพระ <laughs> คุณพระไหนลองของขอลองของเลยดิ โอ้แล้วบอสเขาใส่รองเท้าด้วยนะ บาเลียสมบูรณ์แบบ2ด้วย อย่างตึงอ่ะ โจะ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 เราจะพัด ศัตรูกลับไปก่อน แล้วเราจะแช่หน้าบ้านเขา เฮลไฟ อันนี้เป็นเทคนิคแบบเล่น PVP แบบใหม่ก็คือแบบพัดไปก่อน <laughs> สร้างความได้เปรียบด้วยการพัดไปก่อนเนาะพอเราพัดไปถึงหน้าบ้านเขาได้เนี่ย skill เรามันก็จะมีโอกาสโดนทุกตัวเนาะพอระยะมันแคบเนี่ยมันจะโดนทุกตัวพอโดนทุกตัวปั๊บมันก็จะชนะได้ง่ายขึ้นตราบใดที่บอทของฝั่งตรงข้ามเขายังไม่พัดกลับมาเนี่ยเราก็จะมาถล่มหน้าป้อมเขาได้ก่อนนั่นเองนะครับแต่ถ้าจังหวะที่เราแบบพัดอยู่ยื้ออยู่ยื้ออยู่แบบเนี้ยแล้วแบบบอทมันพัดกลับมาก็คือเรามีโอกาสแพ้สูงเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะเสียเปรียบเขาก็จะพัดกลับมาได้เหมือนกันนะ โอ้ยทำไมเกมแรกมันแพ้ยับจังเลยทำไมเกมหลังๆนี่มันดูชนะ <laughs> พอบ่นเยอะก็คือเก่งขึ้นซะงั้นหรือยังไงแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยเลยนะ <laughs> อันนี้คือพูดจากใจเลยจริงๆคือนั่งเล่นอยู่เนี่ยนะครับคือมันไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆนะสิ่งเดียวที่มันช่วยคือตอนนี้คือมันช่วย buff อมตะให้ทีมนะที่เห็นแบบชัดๆเลยนะส่วน skill ที่แบบลดต้าน skill เนี่ยผมก็ไม่เห็นว่ามันจะไปโดนใครเลย <laughs> ก็ไม่เห็นว่ามันจะไปโดนใครเลย นะครับ ถ้าเทียบกับ ใครนะสามทหารเสือนะครับบาวสามทหารเสือเนี่ยเขาแบบติดเอฟเฟกต์ชัดเจนเลยแล้วก็แบบติดปั๊บตายเลยแต่อันเนี้ยไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น skill จริงๆว่าแบบ skill มันไปโดนใครบ้างนะอันนี้คือเราไม่เห็นเลยนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าแบบมันอาจจะตายไปก่อนหรือเปล่าแบบโดนปั๊บตายเลยไหมเราก็เลยแบบไม่ได้เห็นนั่นเองนะครับโอ้ตัวบินขอผ่านก่อนแล้วกัน ชอบตาหลีกแบบบนๆแบบนี้คือแบบ ค่อนข้างเกินการมากครับตัวบินโอ้โหแล้วดูดิใช้ตัวบินถึง2ตัวเลยคุณบ้าไปแล้วหรือเปล่าโอ้โหแล้วเราจะแบบเล่นยังไง โอ้โหดาบราชาด้วย ยอมแพ้เลยครับเจอดาบราชาไปดาบราชาใส่ให้ตัวไหนก็เก่งหมดครับที่เป็นสายแบบว่องไว โอ้สล็อต9ดาวแม็กด้วย สายตัดแร่ครับ เอามาดูสิ ถ้าเคียวกะช่วยเราได้จริงๆนะครับรอบนี้ยมทูตกับอัศวินจะตายง่ายมากครับ ถ้ามันช่วยเราจริงๆนะถ้ามันไม่ช่วยนะครับแสดงว่า ตัวสายพลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่ค่อยตาย นะครับการลดต้าน skill ถึง 60% เนี่ยนะครับมันจะมีผลมากๆมันมีผลมากๆแน่นอนด้วย เราพัดกลับไปก่อนแล้วบอทพัดกลับมาเราลงน้ำแข็ง Hellfire โอ้จบแล้วแบบนี้ เขามี ตัวต้านน้ำแข็งแล้วผุดไอ้แล้วไม่ใช่ผุดดิจะเรียกว่าไงทะลุกลับมาแบบนี้นะครับเราก็แพ้ไปสิครับแบบนี้ เคียวกะยังรอดไหม1ตัว เคียวกะรอด1ตัวท้วน <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับ1ตัวท้วนเนาะ อยากให้มันมีทะลุอมตะนะจริงๆคือถ้ามันมีทะลุอมตะเนี่ยผมว่านะมันน่าจะเก่งกว่านี้ได้อีกเยอะนะครับแต่พอมันไม่ทะลุปั๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าแบบโอ้โหอะไรกันนี่ นะครับคือจริงๆแล้วนะผมว่าถ้าเราไม่มี บอสกับมูลนักปั่นช่วยแบก2ตัวเนี้ยผมว่านะผมน่าจะแพ้รัวๆ แต่เมื่อกี้เห็นทุกคนเห็นไหมนะครับเรามารีวิวเคียวกะนะครับแต่ว่า MVP อยู่ที่แบบมูลนักปั่นว่าแบบมันยกลอยขึ้นไปแบบเห็นทันตานั่นเองนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับใครที่มาดูในคลิปนี้เนาะก็ตัดสินใจแล้วกันนะครับตัดสินใจได้เลยว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นนะครับผมบอกได้เลยว่าขนาดผมใส่อัปเกรดธาตุนะครับก็ยังแบบมีความอ่อนอยู่นะครับ damage ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับแม้แต่การใส่หลบ skill ไปเยอะนะครับหรือใส่ต้าน skill ไปเยอะเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่เนาะค่อนข้างเปราะบางเลยแล้วก็หลบ skill เนี่ยแทบจะหลบไม่ค่อยได้เลยนั่นเองนะครับเว้นแต่ว่าถ้าทีมเราแบบตำแหน่งทีมเราได้เปรียบถ้าทีมเราได้เปรียบเนี่ยนะครับก็คือเราสามารถเล่นได้เลยแต่ถ้าเราแบบเป็นไปเจอกับทีมที่มันเสมอเสมอกันหรือทีมฝั่งตรงข้ามโหดกว่าเล็กน้อยเนี่ยเราแพ้ได้เลยเพราะตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับหรือใครจะเหมือนผมก็ได้ครับก็คือมีไว้ก่อนครับแล้วก็ถ้ามัน buff เอาทะลุอมตะ buff แบบ skill ดีๆเข้ามาเมื่อไหร่ buff ค่าแฝงเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับแล้วเราค่อยปั้นตามหลังก็ได้เนาะอย่างน้อยเปิดแล้วก็มีเอาไว้ก่อนนะครับไม่เสียหายนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้แล้วก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า